ค่ะพี่มินตาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องลลิค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราพบกับช่อง MD Family Channel ค่ะ
วันนี้จะไป
วันนี้เราจะไปซื้ออุปกรณ์แต่งหน้าวัน Halloween กัน
ค่ะ
ใส่ตะกร้าเลย
พี่ดารินได้1ชิ้นแล้วต่อไปค่ะ
หนูได้ติด จากดินมาหนึ่งอัน
นี่มินตาหน้ากากขาวแดง
ลองไล่ดูทีละแถวก็ได้ค่ะ
ตรงเนี้ย จะ
อันไหนคะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้เอาไปใส่วัน Halloween หรือเปล่าคะ มันคืออะไรคะ มันคืออะไรอะ ดาบเหรอคะ
หลับ
อ๋อ
ให้พ่ออันหนึ่งให้พ่ออันหนึ่งพ่อขออันหนึ่ง
<laughs> พ่อขอซื้อด้วย 1 ชิ้นนะคะ
นี่พ่อขอนี่พ่อขอนี่หน้ากากแดงหนึ่งอัน
โอ้โห
หน้ากากแดงหนึ่งอัน
คุณพ่อได้1ชิ้นแล้วนะคะ คุณพ่อขอร่วมแจมด้วย
ค่ะ
3ชิ้น ไปดูอีกค่ะ ของนลินเหลือได้อีก2ชิ้น เพราะว่ามีของพ่อชิ้นหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ดารินอยู่ พี่มินตาอยู่ตรงนู้นนะคะ
เสร็จแล้ว
เดินดูกับคุณพ่ออยู่
เดี๋ยวนี้
อันนี้ใช่ภารกิจของเราไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ใช่ภารกิจของเราเนาะ วันนี้ภารกิจของเราคือหาของแต่งตัวอะไรลูก แต่งตัวอะไรคะ วันอะไร
วัน Halloween
วัน Halloween อันนี้เกี่ยวกับ Halloween ไหมคะ
ไม่
ไม่เกี่ยว เดี๋ยวอันนี้เรามาซื้อวันหลังนะคะ วันนี้เราไปหาของแต่ง Halloween ก่อน ดูซิตรงนู้นมีไหมคะ
เพราะ ว่าของเริ่มมาติดแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นแม่มงกุฎ
ของดารินได้3ชิ้นแล้วนะคะ
จะเอามาไปแล้ว
อันนี้เราเอาไปแล้วค่ะ อันนี้ ฮะ เอ๊ะ มัน ตรงที่ เดี๋ยวดูตรงนี้ว่ามันมีตัวหนอนมีอะไรไหม
จะเอาแมงมุมมาก
อ๋อ ดารินจะเอาแมงมุมใช่ไหม
ใช่
นี่แมงมุมนะคะ พี่ดารินบอกว่าจะเอาแมงมุม
จะเอาแมงมุม
พี่ดารินจะเอาแมงมุมไปทำอะไรเรายังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะ ได้แมงมุม1ชิ้น พี่ดารินได้3ชิ้นแล้วค่ะ
ค่ะ
ของดารินเหลื
นี่แมงมุมไต่ค่ะ
ออีกหนึ่งอย่าง ดารินเหลืออีก1อย่าง เอาอะไรดี
แมงมุมตัวเล็กๆ
ดารินเหลือหนึ่งอย่างเอาอะไรดีคะ
เอาสลามไปค่ะอันนี้ดีกว่า
ด้วย
ตรงนี้ค่ะสลามอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
จะเอาลำไปด้วย
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ตอนนี้ พี่ดารินบอกว่าได้ของครบ4ชิ้นแล้วนะคะโอ้
หนึ่ง
ไหนดูสิคะครบ 4ชิ้นหรือเปล่า
แล้วก็ สาม
2ได้2แล้วต่อไป
แล้วก็สี่
อ่ะ เท่าไหร่แล้วนับใหม่ลูก <laughs> นับใหม่นับใหม่อ่ะกี่ชิ้นแล้วให้นับใหม่
หนึ่ง
1ไหนนับใหม่
สอง
2 1 2แล้วอ่ะต่อไปค่ะ
สาม
3 3แมงมุม
สี
4อัน่นี้สลามนะคะ
ค่ะ
น้องดารินได้ของอุปกรณ์นะคะไปแต่งตัววัน Halloween ได้ครบ4ชิ้นแล้วนะคะโอเคต่อมาดูของพี่มินตา พี่มินตาได้อะไรบ้างแล้วคะยังไม่ได้อะไรเลย
ยังไม่ได้เลยแรกค่ะ
พี่มินตาได้ของชิ้นที่1แล้วนะคะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขาจะไปทำอะไรนะคะ
แล้วก็อันนี้ชิ้นที่สอง
เหมือนจะได้ แมงมุมเหมือนของน้องนะคะอ่ะลองเดินดูซอยนู้นไหมคะเผื่อว่าจะมีอะไรใช้ได้อีก ซอย
เราใช้กาวมาแต่งหน้าเราจะได้ไหมคะหรือว่าอาจจะต้องรอนานไปนิดนึง
กาวแต่งหน้าเหรอคะเรามี อ๋อสลามของเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเราก็ไม่รู้ว่าซอยไหนแบบ
นี่จะเป็น
โซนไหนแถวไหนมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราจะมาดู
ตรงไหนที่มี <coughs> มีหมวกขายไหมคะ มีหมวกหรือว่าอะไรหรือว่า
น่าจะอยู่โซนฝั่งนี้สุดเลยอันนี้
หรือไม่ก็ตัวที่มันโซนมันเป็นสัตว์ ตรงนี้มีสัตว์อะไรไหม
คุณแม่ขอดูอันนี้ก่อน
ลืมบอกเพื่อนๆนะคะว่าตอนนี้เรามาซื้อของอยู่ที่ King Cargo นะคะ King Cargo ที่สาขาปราจีนบุรีนะคะ
นี่ก็จะเป็นวง
อยู่ติดกับห้างโรบินสันปราจีนบุรีเลยนะคะใครผ่านมาทางนี้นะคะผ่านมาเที่ยวปราจีนบุรีนะคะก็แวะซื้อของกันได้นะคะของเยอะมากนะคะ
นี่ก็จะเป็นมงกุฎนะคะชิ้นที่สามของมินตาค่ะ
พี่มินตาได้มงกุฎนะคะ คุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่มินตาจะเอามงกุฎไปทำแต่งตัวให้เกี่ยวกับ Halloween ยังไงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของเล่นนะคะเป็นพวกเกี่ยวกับสัตว์ แล้วก็ของเล่นเด็กผู้ชายนะคะส่วนใหญ่เป็นของเด็กผู้ชาย ตรงนี้ พี่มินตาได้กี่อย่างแล้วคะ
ได้ สี่อย่างครบแล้วค่ะ
4อย่างครบแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเค
นี่ก็จะเป็น
อันนั้นมือปีศาจอยากใช้ไหมคะ
อยากใช้ค่ะแต่ตอนนี้มันมีสี
แต่ว่าเอาอะไรแทนดีอ่ะ ตอนนี้ พี่มินตาติดปัญหาตรงที่ได้ของ ครบ4อย่างแล้วแต่ว่ามีความอยากได้มืออะไรนะ <chuckles> มืออันนี้นะคะแบบนี้ อีก1ชิ้นนะคะแต่ว่าพี่มินตาต้องตัดสินใจแล้วว่า จะเปลี่ยนอะไรไหมหรือว่า จะยังไงดีนะคะกำลังตัดสินใจอยู่เพราะว่าแม่มีโจทย์ให้แค่คนละ4ชิ้นนะคะ
ไม่เอาดีกว่าค่ะเอาหนูว่าเอาสี่อันเท่านี้น่าจะดีกว่า
โอเค พี่มินตาได้4ชิ้นแล้วครบแล้วนะคะพี่มินตาขอดูหน่อยมีอะไรบ้างคะ
นี่ก็จะเป็นมงกุฎ เจ้าหญิงค่ะเจ้าหญิงดิสนีย์ ส่วนนี้ก็จะเป็นปืนที่มีลูกกระสุนแบบนี้นะคะ
พี่มินตาได้มงกุฎได้ปืนนะคะ
แม่นี่
ได้
เป็นแมงมุมค่ะ
แมงมุมค่ะ
ส่วนนี้ก็จะเอาสลามมาทำเป็นน้ำลายแมงมุมค่ะ
แล้วก็เป็นสลามค่ะพี่มินตาได้ของครบ4ชิ้นแล้วนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะตอนนี้เราก็ได้
ค่ะ
ของครบ
สี่อย่าง
คนละ4อย่างแล้วนะคะโอเคแล้วเดี๋ยว เราไปคอยดูกันนะคะว่าเย็นนี้ เด็กๆทั้งสองคนนะคะจะแต่งตัววัน Halloween ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะคะของใครจะ ดุกันจะน่ากลัวแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามชมตอนเย็นนะคะตอนนี้เดี๋ยว ได้เวลาเที่ยงพอดีเลยอาหารเที่ยงพอดีเลยนะคะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณแม่
ค่ะ
หนูว่าอันนี้อะค่ะ20 บาทหนูว่าน่าจะได้น้อยไปหนูว่าอันนี้20 บาทน่าจะคุ้มกว่านะคะ
อ๋อ <coughs> อ๋ออันนี้มันเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็20 บาทเหมือนกันค่ะแต่ได้น้อยอันเล็ก
อ๋อพี่มินตาเจอ เป็นคล้ายของเล่นคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าอันนี้ราคา20 บาทเท่ากันแต่ว่าตัวนี้มัน
ได้ใหญ่กว่าปืนใหญ่กว่า
เหมือนใหญ่กว่าใช่ไหมคะพี่มินตาก็เลยจะเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราอันนี้ไปเก็บแล้วก็เอาอันนี้กันนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ได้เวลา อาหารเที่ยงพอดีเลยนะคะเดี๋ยว เราซื้อของเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวขอตัวนะคะไป ทานอาหารกลางวันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขอตัวไปทานอาหารกลางวันก่อนนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไป ดูกันนะคะว่าจะน่ากลัวขนาดไหนค่ะ
เดี๋ยวเราทุกคนตอนนี้นะคะน้องดารินนะคะก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะจากอุปกรณ์ที่หามาได้4ชิ้นนะคะก็จะมีหน้ากาก คิงคองนะคะแล้วก็จะมี ดาบสลามแล้วก็แมงมุมนะคะวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
คิงคอง
คิงคองแต่งตัวเป็นปีศาจคิงคองนะคะ
ทำไมมันมุนโดดอะ
พิซซ่ามีแมงมุมเกาะด้วยสงสัยจะเป็นอาหารปีศาจใช่ไหมคะ อ๋อ โอเคน้องดารินก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูพี่มินตาบ้างนะคะว่าจะเสร็จหรือยังนะคะไปดูพี่มินตากันเลยจะแต่งหน้านะคะ โหอะไรคะเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ออกสีไม่ออก
โอ้ มีลูกดอกติดหน้าผากติดแขนด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูนะคะว่าพี่มินตาจะทำยังไงต่อนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลย เอาละค่ะตอนนี้พี่มินตาก็เสร็จแล้วนะคะมาดูพี่มินตาบ้างนะคะพี่มินตาแต่งตัวเป็นอะไรคะวันนี้
เจ้าสาวศพสวยค่ะ
เจ้าสาวศพสวยนะคะเป็นเจ้าสาวนะคะในวัน Halloween นะคะอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างคะวันนี้
มีแมงมุมค่ะสลามค่ะลูกดอกแล้วก็มงกุฎค่ะ
ใช้ครบ4อย่างตามโจทย์ที่แม่ให้เมื่อเช้าเลยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะทั้งน้องดารินแล้วก็พี่มินตานะคะตอนนี้แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะไป รวมกลุ่มกันนะคะว่าออกมาแต่งครบทุกคนแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้บ้านเราก็แต่งตัวเสร็จครบทุกคนแล้วนะคะเพื่อนๆเราพร้อมสำหรับปาร์ตี้สำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกับ พวกเราในคลิปหน้านะคะอย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>